สวัสดีค่ะพี่นารับซ่อมผ้านะคะวันนี้ก็จะมาแก้เอวกระโปรงมัธยมตัวนี้นะคะ แก้เข้าสองนิ้วนะคะแก้เข้าสองนิ้วเราจะเข้าจากตรงไหนอันนี้ดูแล้วนะพินิจพิเคราะห์ดูแล้วก็คือจะเข้าจากชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเกล็ดสุดท้ายนะคะ เกล็ดสุดท้ายเราก็จะ วัดเข้ามาจากเกล็ดเดิมหนึ่งนิ้วนะคะ สองข้าง พอเราได้ตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็เลาะขอบออก ตำแหน่งที่เราจะแก้นะคะเราก็เลาะขอบออก เลาะขอบเสร็จก็เลาะเกล็ดนะคะเลาะเกล็ดให้เปิดออกมา เลาะเกล็ดออกมาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ววิธีการทำง่ายๆเลยนะคะเราก็หาเข็มหมุดมานะ เราก็จับเกล็ดเดิมนะคะพับลงมาที่ตำแหน่งที่เราขีดเมื่อกี้กัดเข็มหมุดไว้ ขั้นตอนนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเนี่ยใครๆก็ทำได้นะทำได้เลยกัดแบบนี้นะคะ กัดเสร็จแล้วก็เย็บได้เลยจ้าหญิง เย็บไปนะคะเย็บลงไป หนึ่งตีนผี เย็บเกล็ดเสร็จแล้วก็อมขอบเข้าได้เลยจ้าหญิง ถ้าหากว่าเย็บแล้วตีนผีมันถีบ ก็หากระดาษมาลอง นิดนึงนะจ๊ะหญิงหญิง ลองเพื่ออะไรลองไม่ให้ตีนผีมันถีบนะคะ ลองไม่ให้ตีนผีมันถีบผ้าเหนียวออกมา ในขณะที่เราอมขอบเราก็เปิดดูเกล็ดนะคะว่ามันล้มไปทางทิศทางเดียวกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอวมัธยมนะคะจะแก้ง่ายกว่ากระโปรงจีบรอบตัวอของประถมนะ ของประถมนี่จีบมันเยอะต้องขยับจีบให้เท่ากันแต่ของมัธยมนี่สามารถที่จะแก้แบบนี้ได้เลยนะคะ เอาเอวเข้าถ้าเอาเอวออกแล้วก็กระจายนะคะกระจายเกล็ด แต่กระจายเกล็ดจีบมันก็จะเหลือน้อยมันก็จะไม่ลึกมันก็จะไม่รีดแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะ ขอบส่วนที่ยื่นออกมาแบบนี้นะคะเก็บไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิมเพราะว่าเผื่อลูกค้าอ้วนก็ขยายออกได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้จ้าหญิงเนี่ยดูไม่ออกใช่ไหมคะระหว่างระยะตรงนี้มาตรงนี้ก็ดูไม่ออกนะคะมันดูไม่ออกเนาะเนี่ย นะคะเนี่ยนี่ชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้า นี่ชิ้นหลังแยกแยะไม่ออกแบบนี้เสร็จแล้วจ้าแบบนี้ก็คิดตังค์ได้เลยนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะฝากติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะ ไปแล้วค่ะ